สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเรียนรู้คณิตศาสตร์ไปกับครูยุพินค่ะ ในช่อง Math KruYupin ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนการหาลิมิตของฟังก์ชันรากที่สามกันค่ะ สำหรับฟังก์ชันรากที่สามนะคะ การที่เราจะหาลิมิตได้นั้นนะคะ ก็มีหลายวิธีด้วยกันนะคะ วิธีหนึ่งที่ครูจะแนะนำวันนี้ก็คือ เราจะใช้สูตรที่จำเป็นนะคะ ก็คือการหาผลต่างนะคะ สูตรผลต่างกำลังสามกับผลบวกกำลังสามเพื่อช่วยในการหาลิมิตนะคะ ใครที่ยังจำสูตรตัวนี้ไม่ได้นะคะ ครูก็เขียนไว้ให้ด้านบนแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนี้ครูบอกว่า จงหาลิมิตของ x ลบแปดส่วนด้วยรากที่สามของ x แล้วก็ลบด้วยสองเมื่อ x เข้าใกล้แปดเราจะพบว่าตัวด้านล่างนะเราไม่สามารถที่จะ เอาตัวคอนจูเกตเหมือนกับกรณีเป็นรากที่สองคูณเข้าไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะพบว่า ในตัวด้านล่างนี้เขามี หน้าลบหลังไว้รอแล้ว นะคะ ครูก็เลยจะใช้สูตรผลต่างกำลังสามนะคะสำหรับข้อนี้ สูตรข้างล่างตัวข้างล่างนี้มีหน้าลบหลัง เพราะฉะนั้นเราจะคูณด้วยนะคะ คูณด้วย สำหรับตัวบนแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะคะ รากที่สามของ x ลบสองเราจะคูณด้วยหน้ากำลังสองนะคะ หน้าก็คือ square root รากที่สามของ x นะคะ กำลังสอง หน้ากำลังสองบวกหน้าหลังนะคะ แต่ครูขอเขียนสองไว้ข้างหน้านะคะ หน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็คือบวกด้วยสี่นะคะ เราตัวนี้ไปคูณเพื่อที่จะทำให้พจน์ข้างล่างนะคะ เวลาเขาคูณเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะยุบกลายเป็นหน้ากำลังหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามนั่นเองนะคะ แต่การคูณเราจะคูณเฉพาะตัวส่วนไม่ได้นะคะ เราต้องคูณทั้งเศษและส่วนนั่นเองนะคะ แล้วก็ คูณขึ้นไปเลยข้างบนด้วยนะคะ แบบนี้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เมื่อ x เข้าใกล้แปด นะคะอ่ะเราก็คูณไปเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ อันนี้คูณด้านล่างก่อน ข้างบนจะได้ x ลบแปด เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ด้านบน ตัวที่เราคูณก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็ต้องเขียนไว้นะคะ ส่วนตัวด้านล่างนะคะ จะอยู่ในฟอร์มหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามเพราะฉะนั้นหน้ากำลังสามรากที่สามก็หายไปนะคะ แล้วก็ลบหลังกำลังสามลบสองกำลังสามนั่นเองนะคะสองกำลังสามได้แปด เมื่อ x เข้าใกล้แปด ก็จะพบว่าสองตัวนี้เขาก็จะตัดกันได้นะคะ เราก็ตัดออกไปนะคะ ก็หลังจากนั้นไม่มีตัวที่จะทำให้เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แล้วนะ เราก็สามารถแทนค่า x เป็นแปดเข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น รากที่สามของแปด ยกกำลังสอง บวกสองคูณรากที่สามของแปด แล้วก็บวกสี่ค่ะ รากที่สามของแปดนะคะ ได้สอง สองกำลังสอง บวกกับสองคูณสองบวกสี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นสี่บวกสี่บวกสี่ คำตอบก็คือสิบสองนั่นเอง เห็นไหมคะ ง่ายๆเลยนะคะ สำหรับการหาลิมิตของฟังก์ชันรากที่สามนะคะะตัวอย่างแรกอาจจะยัง ยังไม่เข้าใจเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกสักสองตัวอย่างกันค่ะ ค่ะ เรามาดูข้อที่สองกันต่อเลยนะคะ สำหรับข้อนี้เป็นข้อสอบแพทนะคะ ปีห้าสี่นะคะ เขาบอกจงหาค่าลิมิตของ ลิมิต x นะคะ ลิมิตของ x ส่วนด้วย รากที่สามของ x บวกแปด แล้วก็บวกรากที่สามของ x ลบแปด เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์นะคะ สำหรับตัวนี้เราเห็นแล้วนะคะว่าด้านล่างเขาอยู่ในรูปของรากที่สาม แล้วก็อยู่ในรูปของผลบวก เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเจอแบบนี้นะคะ เราก็เลือกใช้สูตร ผลบวกกำลังสามนะคะ ด้วยการคูณ คูณ ตัวที่ทำให้เขาเป็นผลบวกกำลังสามนะคะ เดี๋ยวขอเขียนอันนี้ไว้ก่อน โอเค เขามีหน้าบวกหลังไว้รอ เพราะฉะนั้นเราก็จะคูณด้วย หน้ากำลังสองนะคะ หน้าก็คือตัวนี้เลย หน้ากำลังสอง ลบหน้าหลังนะคะ ลบหน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสอง บวกหลังกำลังสองได้เลยนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็คูณตัวนี้นะคะ ทั้งเศษและส่วน ค่ะ เราก็คูณทั้งเศษและส่วนนะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ เราก็จะพบว่า ข้างล่างก็จะสามารถยุบได้เป็นหน้ากำลังสามหรือบวกหลังกำลังสามใช่ไหมคะ นั้นเราก็จะได้เป็น x คูณกับ นะคะแล้วก็ด้านล่างนะก็จะกลายเป็น x บวกแปด นะคะ บวกกับ x ลบแปดนะคะ หน้ากำลังสามบวกหลังกำลังสามนะคะ แปดกับลบแปด หักล้างกันไปนะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ ศูนย์ ซึ่งตัวนี้เราก็จะได้เป็นลิมิตของ x คูณอยู่กับ ตัวที่เราคูณไว้เมื่อสักครู่นะคะ ส่วนด้านล่าง ก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ นะคะ เราก็จะ สามารถตัดทอน x กับ x ไปได้นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ จากนั้นเราก็แทนค่า x เป็นศูนย์เข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น รากที่สามของ ศูนย์บวกแปดทั้งหมดกำลังสองลบด้วยรากที่สามของศูนย์บวกแปด คูณกับรากที่สามของศูนย์ลบแปด บวกกับ รากที่สามของศูนย์ลบแปดทั้งหมดกำลังสอง แล้วทั้งหมดนั้นหารด้วย สองนะคะ ตัวแรกนะคะรากที่สามของแปดได้สอง สองกำลังสองเป็นสี่ ลบ รากที่สามของแปดได้สองรากที่สามของลบแปดได้ลบสอง แล้วก็รากที่สามของลบแปดได้ลบสองลบสองกำลังสองค่ะ ก็ได้สี่ ทั้งหมดนี้หารด้วยสอง ก็จะพบว่ามันก็คือสี่บวกสี่บวกสี่หารสองจะมีค่าเท่ากับ สิบสองส่วนสอง เท่ากับหกนั่นเองค่ะสำหรับข้อนี้นะคะไม่ยากเลยค่ะ ค่ะเรามาดูกันต่อที่ข้อสามนะคะ เราสังเกตว่า เห็นโจทย์แล้วรากที่สามมาเลยนะคะเราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะสำหรับข้อนี้เป็นข้อสอบแพทนะคะเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนี่เองนะคะ โอเคเราเห็นแล้วนะคะว่าเป็นรากที่สามเราก็คูณได้เลยค่ะ ตัวข้างบนนี้เราก็ลอกไปก่อนนะคะ ส่วนด้านล่างก็ ลอกลงมา รากที่สาม ของแปดบวก x ลบสองเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ตัวที่เราจะคูณนะคะก็คือ รากที่สามของแปดบวก x แล้วยกกำลังสองนะคะเขาอยู่ในฟอร์มหน้าลบหลังเพราะฉะนั้นเราจะต้องคูณด้วยหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังแต่ครูขอเขียนเลขสองไว้ด้านหน้านะคะ จะได้สวยเนาะ หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะหลังก็คือสอง สองกำลังสองเป็นสี่ค่ะ เราก็จะเอาตัวนี้นะคะไปคูณทั้งเศษและส่วนนั่นเอง โอเคอ่าเราคูณทั้งเศษทั้งส่วน นะคะก็จะได้เป็น ลิมิตของด้านล่างนี้เรายุบได้แล้วนะคะเราก็ยุบเลยค่ะ x square root x บวก square root หนึ่งบวก x นะคะแล้วก็คูณด้วยตัวบนเหมือนเดิม นะคะแล้วก็ตัวด้านล่างค่ะ ยุบออกมาได้เป็นอะไร นะคะ เราก็จะได้เป็นหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นแปด บวก x ลบหลังกำลังสามหลังคือสองค่ะสองกำลังสามเป็นแปดนะคะ ได้เป็นลบแปด แปดกับลบแปดเขาก็ หักล้างกันไปใช่ไหมคะ ก็หักล้างกันไป เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ เราจะพบว่าข้างล่างก็จะเหลือ x ข้างบนก็มี หนึ่ง x ซึ่งเขาคูณกันอยู่ เราสามารถที่จะตัดไปได้เลยนะคะ ดังนั้นไม่มีตัวที่จะทำให้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์แล้วนะคะ เราก็แทนค่า x เป็นศูนย์เข้าไปได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นรากที่สองของศูนย์บวกรากที่สองของหนึ่งบวกศูนย์คูณอยู่กับ รากที่สามของแปดบวกศูนย์ ยกกำลังสองบวกสองรากที่สามของแปดบวกศูนย์แล้วก็บวกด้วยสี่ค่ะ พจน์ข้างหน้านะคะเราจะได้หนึ่ง นะคะ ส่วนพจน์ด้านหลังรากที่สามของแปดก็ได้สอง สองกำลังสองเป็นสี่ นะคะ ตัวนี้ก็พจน์ที่สองรากที่สามของแปดก็ได้สอง สองคูณสองแล้วก็บวกด้วยสี่ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ สิบสอง นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ จะเห็นว่าการหาลิมิตของฟังก์ชันรากที่สามนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็คงจะจบ ไว้เพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Math KruYupin ให้กับครูเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ